คุณเคยสงสัยไหมว่า โรงพยาบาลเก่าในอีสานที่ถูกทิ้งร้าง มีความลับอะไรซ่อนอยู่ในความมืดของกลางดึก คืนนี้ผมจะพาคุณเข้าไปสัมผัสความน่ากลัวที่หมอจบใหม่ยังไม่กล้าพูด เสียงหัวเราะและคร่ำครวญจากผู้ป่วยเก่า จะทำให้คุณขนหัวลุก คุณกล้าตามผมเข้าไป จนถึงจุดจบของเรื่องราวหรือไม่ เรื่องเล่าผีหมอจบใหม่ โรงพยาบาลเก่าในอีสานกลางดึกที่คุณไม่ควรเข้า ผมรับหน้าที่เป็นหมอฝึกงานวันแรก โรงพยาบาลแห่งนี้เก่า และร้างบางส่วน กำแพงมีคราบน้ำ และร่องรอยของเวลาที่ผุพัง แสงไฟจากโคมเก่ากระพริบเป็นจังหวะไม่สม่ำเสมอ ทุกครั้งที่ผมเดินผ่านทางเดินยาวเสียงรองเท้ากระทบพื้นไม้ดังก้อง ผมได้ยินเสียงคนพูดเบาๆ แต่เมื่อหันไปก็ไม่มีใครอยู่ กลิ่นยาสมุนไพรและผงฝุ่นปะปนกันทำให้เวียนหัวเล็กน้อย ผนังบางแห่งมีรอยมือเก่าเลอะคราบเลือดจางๆ ผมรู้สึกเหมือนมีใครเดินตามแต่สายตาไม่สามารถจับได้ ห้องตรวจหนึ่งไฟมืดกว่าที่อื่น เมื่อผมเปิดประตูเห็นเครื่องมือแพทย์เก่าเรียงเป็นระเบียบ แต่ที่น่าสยองคือโต๊ะผ่าตัดมีรอยเลือดสด แม้ใจสั่นผมยังเดินเข้าไปใกล้ และได้ยินเสียงหายใจหนักจากมุมห้อง ทันใดนั้นแสงไฟดับหมด ความมืดกลืนทุกอย่างรอบตัว ผมได้ยินเสียงประตูปิดดังปัง และเสียงหัวเราะเบาๆของเด็กผู้หญิง ไม่ไกลจากตัวผมมีร่างคนใส่ชุดหมอยืนอยู่ แต่ใบหน้าซ่อนอยู่ในเงามืดมองไม่เห็นรายละเอียด ผมพยายามเรียกแต่เสียงตัวเองเบาจนแทบไม่ได้ยิน ร่างนั้นขยับช้าๆมาทางผม และผมรู้สึกถึงลมเย็นพัดผ่านตัวเหมือนมีมือ invisible สัมผัสผิว หัวใจเต้นแรงจนเหมือนจะหลุดออกจากอก ผมพยายามถอยแต่เท้าเหมือนติดอยู่กับพื้น เสียงหัวเราะกลายเป็นเสียงกรีดร้องดังแหลม และทันใดนั้นผมเห็นเงาของหมอผีในชุดเก่ากวาดผ่านตัวผม ร่างหมอผีเคลื่อนผ่านตัวผมไปอย่างไร้แรงต้าน ผมรู้สึกเหมือนตัวเองลอยขึ้นจากพื้น ห้องรอบตัวเปลี่ยนเป็นความมืดลึกจนมองไม่เห็นผนัง เสียงหัวเราะกลายเป็นเสียงกระซิบที่สอดคล้องกับจังหวะหัวใจ แต่ทุกคำที่ได้ยินไม่ใช่ภาษาที่มนุษย์พูดกัน ผมพยายามขยับปากเรียกชื่อใครสักคน แต่เสียงติดอยู่ในลำคอ เหมือนมีมือ invisible ปิดปากผมไว้ ร่างหมอผีหันมามองตรงๆ ดวงตาโผล่จากเงามืดสีขาวซีดแวววาว ผมรู้สึกถึงความว่างเปล่าเย็นเฉียบที่แผ่กระจายเข้าร่างกาย ทันใดนั้นผมเห็นภาพวิญญาณผู้ป่วยเก่า พวกเขาลอยอยู่เหนือเตียงผ่าตัด ใบหน้าซีดเซียวบางคนมีรอยแผลลึก สายตาพวกเขาเหมือนกำลังร้องขอความช่วยเหลือ แต่ไม่มีเสียงใดออกมาจริงๆ มีเพียงสายลมหนาวสั่นสะเทือนใจผม ผมพยายามวิ่งออกจากห้อง แต่ทางเดินเหมือนยืดออกไปเรื่อยๆ ประตูที่เคยอยู่ใกล้กลับหายไปในความมืด ฝีเท้าไม่สะท้อนเสียงบนพื้นไม้ มีเพียงเสียงหัวใจผมเต้นรัวกับเสียงลมหายใจผสมกัน เสียงกระซิบค่อยๆแผ่วลง แต่แทนที่จะสงบมันกลับกลายเป็นเสียงสะอื้นและคร่ำครวญ ผมรู้สึกเหมือนมีใครจับแขนแล้วดึงกลับไป และกลิ่นยาฆ่าเชื้อ และเลือดสดปะปนกันจนแทบขาดใจ ร่างหมอผีปรากฏใกล้ๆ และยกมือขึ้นเหมือนจะชี้ไปที่บางอย่าง ผมเห็นเงาผู้ป่วยเก่าเรียงตัวกันบนพื้น พวกเขาเอื้อมมือมายังผม แต่เมื่อผมพยายามก้าวไปพวกเขากลับเลื่อนหายไปในความมืด เหมือนกับว่าผมติดอยู่ในมิติอื่น ทุกอย่างรอบตัวเงียบลงในชั่วพริบตา มีเพียงเสียงลมหายใจผมที่ดังเป็นจังหวะ ผมรู้สึกตัวสั่นเกร็ง และเห็นร่างหมอผีใกล้เข้ามาเรื่อยๆ ตอนนี้สายตาผมมองเห็นใบหน้าชัดขึ้น เป็นหน้าคนจริงๆ แต่ตาและปากเหมือนถูกเย็บปิด และรอยยิ้มนั้นกว้างเกินธรรมชาติ ผมกรีดร้องแต่เสียงหายไป ร่างหมอผีเข้ามาใกล้จนผมรู้สึกถึงความหนาวเหน็บรุนแรง ผมคิดว่าเวลาและสถานที่ล่องลอยไปพร้อมกัน รู้ตัวอีกทีเห็นตัวเองยืนอยู่หน้าห้องตรวจเดิม ทุกอย่างเงียบสงัดเหมือนไม่เคยเกิดอะไรขึ้น แต่เมื่อผมหันไปมองโต๊ะผ่าตัด มีรอยมือเปื้อนเลือดปรากฏบนพื้น เหมือนใครเพิ่งจับมันไว้ และเสียงหัวเราะเบาๆดังแว่วอยู่ข้างหู ผมวิ่งออกจากโรงพยาบาลโดยไม่หันหลังกลับ หัวใจยังเต้นแรง และรู้ว่าผมคงไม่กลับมาอีก หลังจากวิ่งออกมาจากโรงพยาบาลผมยังรู้สึกเหมือนมีอะไรบางอย่างตามติด ลมเย็นพัดผ่านเสื้อผ้าแต่ไม่มีใครอยู่รอบตัว เสียงหัวใจผมยังเต้นรัวเหมือนจะหลุดออกจากอก ผมพยายามหายใจลึกๆ แต่ก็มีความรู้สึกเหมือนลมหายใจถูกดูดเข้าไปในความมืด ผมหยุดอยู่หน้าประตูทางออก และได้ยินเสียงฝีเท้าเบาๆตามหลัง แต่เมื่อหันกลับไปกลับไม่มีใครอยู่ มีเพียงแสงไฟเก่าที่ส่องลงบนพื้นไม้ผุ เงาที่ทอดยาวของตัวเองสะท้อนกลับมา แต่เงานั้นขยับเองเหมือนมีชีวิต ผมเริ่มเดินไปตามถนนร้างด้านนอก เสียงลมพัดผ่านต้นไม้แห้งแล้งทำให้เกิดเสียงกรีดร้องเบาๆ ดวงตาผมเห็นเงาคนข้างๆ แต่เมื่อผมเพ่งมองชัดๆ เงานั้นกลับละลายหายไป เหมือนกับว่ามีใครเล่นตลกกับสายตาผม ผมเดินต่อไปเรื่อยๆ จนถึงลานจอดรถ มีรถเก่าจอดเรียงรายอย่างเงียบสงัด และทุกคันมีรอยมือปรากฏบนกระจก เหมือนใครเพิ่งสัมผัสเมื่อไม่กี่วินาทีที่ผ่านมา หัวใจผมเต้นแรงจนแทบหยุด ทันใดนั้นผมได้ยินเสียงกระซิบดังขึ้นจากทุกทิศทาง กลับมา กลับมา ผมพยายามวิ่งแต่ร่างเหมือนถูกขึงติดกับพื้น ทุกย่างก้าวหนักขึ้นเรื่อยๆ และผมเห็นเงาของหมอผีปรากฏเหนือหลังคารถเก่า เงานั้นทอดยาวออกไปจนสุดขอบฟ้า และทุกครั้งที่มันขยับมือยาวๆก็ยื่นมาหาผม ผมรู้สึกถึงความเย็นจัดที่ซึมเข้าร่างกาย และมีเสียงคร่ำครวญของผู้ป่วยเก่าแทรกเข้ามาในหัว พวกเขาเรียกร้องให้ผมเข้าไปหา แต่ผมกลัวจนขยับไม่ได้ ผมทรุดตัวลงกับพื้น และสายตาเห็นภาพซ้ำของห้องตรวจเก่า โต๊ะผ่าตัดที่มีรอยเลือด ร่างหมอผียืนอยู่ตรงนั้น พร้อมใบหน้าเย็บปากและตาขาว เขายิ้มกว้างเหนือธรรมชาติ และมือยื่นออกมาหาผม ในชั่วพริบตาผมรู้สึกตัวอยู่บนเตียงในห้องฉุกเฉิน ร่างกายสั่นสะท้าน แต่ที่สำคัญที่สุดคือผมไม่อยู่โรงพยาบาลนั้นอีกแล้ว แต่ทุกครั้งที่หลับตาผมยังเห็นภาพหมอผีและผู้ป่วยเก่า เหมือนพวกเขารอคอยอะไรบางอย่างจากผม เสียงหัวเราะและเสียงคร่ำครวญยังตามหลอนอยู่ในหัว และความรู้สึกหนาวเย็นแผ่ซ่านเข้าทุกเส้นเลือด ผมพยายามบอกตัวเองว่าเป็นเพียงความฝัน แต่รอยมือเปื้อนเลือดยังติดอยู่บนแขนเสื้อ และกลิ่นยาสมุนไพรเก่าก็ยังวงเวียนอยู่รอบตัว ผมรู้ทันทีว่าคืนนี้ โรงพยาบาลเก่าในอีสาน และผีหมอจบใหม่จะไม่ปล่อยผมไปง่ายๆ คืนต่อมาผมไม่อาจนอนหลับได้ ทุกครั้งที่หลับตาผมเห็นภาพโรงพยาบาลเก่า ทางเดินยาวมืดสนิทโต๊ะผ่าตัดเต็มไปด้วยรอยเลือด และร่างหมอผียืนอยู่ตรงกลางห้อง ดวงตาขาวโพลนมองมาที่ผมเหมือนจะสั่งการอะไรบางอย่าง ผมพยายามลุกจากเตียงแต่ขาเหมือนหนักเป็นหิน เสียงฝีเท้าของหมอผีเริ่มดังขึ้นรอบตัว แม้กระทั่งในห้องที่ผมคิดว่าปลอดภัย ประตูหน้าต่างสั่นสะเทือนราวกับมีแรงดึงจากอีกโลกหนึ่ง ทันใดนั้นผมเห็นเงาผู้ป่วยเก่าลอยผ่านผนัง บางคนมีแผลลึกบางคนมีสายสวน และเครื่องช่วยหายใจเก่า พวกเขาเรียกร้องให้ผมเข้าไปหา แต่เมื่อผมขยับเข้าใกล้พวกเขาก็หายไปเหมือนควัน ผมหันไปเห็นหมอผีใกล้เข้ามา ใบหน้าซีดเงียบงัน และมือยื่นยาวออกมา ผมรู้สึกถึงความเย็นจนเส้นเลือดสั่นสะท้าน และมีเสียงกระซิบว่า คุณเป็นหมอ มาช่วยเราสิ ผมรู้สึกเหมือนถูกดึงเข้าไปในห้องตรวจเก่าอีกครั้ง ประตูปิดเองและแสงไฟกระพริบเป็นจังหวะสลับ มีร่างผู้ป่วยเก่าหลายร่างนอนเรียงราย บางคนลุกขึ้นและยืนขวางทางเดิน สายตาพวกเขาเต็มไปด้วยความเจ็บปวดและโศกเศร้า ผมพยายามวิ่งแต่พื้นเหมือนกลืนเท้าผมไว้ หมอผียื่นมือและแตะไหล่ผม ความหนาวเย็นแผ่ซ่านเข้าทุกอนู และผมเห็นภาพวิญญาณผู้ป่วยถูกผ่าตัดซ้ำๆ ร่างผมเหมือนติดอยู่ระหว่างความเป็นจริงกับโลกของพวกเขา เสียงหัวเราะดังขึ้นอีกครั้ง แต่คราวนี้เป็นเสียงกรีดร้องเจ็บปวด ผมรู้สึกเหมือนมีใครกระซิบเข้าหูว่า ออกไปไม่ได้ คุณต้องอยู่กับเรา และร่างผู้ป่วยทั้งหมดล้อมผมไว้ บางคนเอื้อมมือเข้าหาผมบางคนเริ่มลอยขึ้นเหนือพื้น ความมืดลึกเข้ามาใกล้ ผมเห็นร่างหมอผีสูงขึ้นเป็นเงาดำ แสงไฟกระพริบทุกครั้งเมื่อมือเขาเคลื่อนไหว และทุกครั้งที่เขาโบกมือเสียงกรีดร้อง และหัวเราะรวมกันกลายเป็นหนึ่งเดียว หัวใจผมเต้นแรงจนแทบระเบิด ผมรู้สึกตัวเหมือนจะหลุดจากร่าง แล้วจู่ๆทุกอย่างหยุดชะงัก ความมืดเงาและเสียงหายไป ผมหายใจหอบพยายามตั้งสติ แต่รอยมือเปื้อนเลือดยังติดแขนเสื้อ และเสียงหัวเราะเบาๆยังคงแว่วอยู่ในหัว ผมลุกขึ้นเดินออกจากบ้านอย่างช้าๆ แต่รู้ว่าผมไม่เคยหลุดจากความทรงจำของโรงพยาบาลนั้น ทุกคืนผมยังฝันเห็นหมอผีและผู้ป่วยเก่า รอให้ผมกลับไปช่วย ราวกับว่าผมถูกเลือกไว้ และไม่มีทางหลีกหนีจากเงาผีหมอจบใหม่ หลายวันต่อมาผมพยายามหลีกเลี่ยงโรงพยาบาลเก่า แต่ภาพหมอผีและผู้ป่วยเก่าตามหลอกหลอนทุกครั้งที่หลับตา บางครั้งผมเห็นเงาพวกเขาในกระจกบนฝาผนังหรือแม้แต่บนเพดาน และเสียงหัวเราะแผ่วๆจะดังขึ้นทุกครั้งที่ผมอยู่คนเดียว คืนหนึ่งผมต้องไปส่งเอกสารที่โรงพยาบาล ข้างนอกมืดสนิท และลมหนาวพัดแรง ผมพยายามกลั้นใจแต่ก้าวแรกเท้าสั่น พอเข้าใกล้ประตูโรงพยาบาลผมเห็นร่างหมอผียืนรออยู่ แต่ครั้งนี้เขาไม่ได้ยิ้ม ดวงตาขาวโพลนเต็มไปด้วยความโกรธ และร่างผู้ป่วยเก่าล้อมรอบเขาเป็นวง ผมพยายามถอยหลังแต่ทางเดินเหมือนยืดออกไปไม่มีที่สิ้นสุด ทุกย่างก้าวทำให้เสียงหัวใจดังชัดขึ้น และทุกครั้งที่ผมหันไปมองเงาของหมอผีใกล้เข้ามาเรื่อยๆ มือยาวๆของเขาสัมผัสอากาศรอบตัวผม และความเย็นจะทำให้ผมแทบเป็นลม ทันใดนั้นเสียงหัวเราะเปลี่ยนเป็นเสียงกรีดร้อง ผู้ป่วยเก่าลอยขึ้นจากพื้น บางคนยืดตัวสูงจนเกือบชนเพดาน ร่างบางส่วนโปร่งเหมือนควันแต่สายตายังคงชัดเจน พวกเขาเอื้อมมือมาหาผม และกระซิบซ้ำๆ ช่วยเรา ช่วยเรา ผมก้าวถอยหลังแต่พื้นเหมือนเคลื่อนไหว ทุกครั้งที่ก้าวเท้าจะมีเสียงกระแทกดังขึ้นเหมือนมีอะไรหนักกดอยู่บนเท้า ร่างหมอผีเริ่มลอยเหนือพื้น ผมเห็นเงาเขาสะท้อนบนผนัง ทุกครั้งที่มือเขากวาดผ่านอากาศผู้ป่วยเก่าก็ขยับตามไปด้วย ผมรู้สึกตัวเหมือนถูกดูดเข้าไปในอีกมิติหนึ่ง ทางเดินยาวไม่มีที่สิ้นสุด เสียงหัวเราะและคร่ำครวญดังซ้อนกันจนแทบระเบิดหัว ความมืดหนาแน่นจนกลืนทุกอย่าง และทันใดนั้นผมเห็นภาพโต๊ะผ่าตัดที่มีเลือดไหลรินออกมาเป็นสาย ร่างผู้ป่วยเก่าหลายร่างนอนเรียงรายพร้อมสายสวนและอุปกรณ์แพทย์เก่า ผมทรุดลงกับพื้น แต่ร่างหมอผียังคงเคลื่อนเข้ามา ดวงตาขาวโพลนมองตรงมาที่ผม และผมเห็นเงาของเขากวาดผ่านตัวผม ความหนาวเย็นแผ่ซ่านทุกอนู และเสียงกระซิบสลับเสียงหัวเราะดังชัดเจนว่า คุณเป็นหมอ ช่วยพวกเราสิ จู่ๆทุกอย่างหยุดลง ความมืดเงาและเสียงเงียบสงัด แต่ผมยังคงนอนอยู่บนพื้นทางเดินโรงพยาบาล ร่างกายสั่นสะท้าน และรอยมือเปื้อนเลือดยังติดแขนเสื้อ กลิ่นยาสมุนไพรเก่ายังคงลอยวนรอบตัว และในความคิดผมรู้ว่า หมอผีและผู้ป่วยเก่าไม่เคยปล่อยผมไปจริงๆ คืนต่อต่อมาผมยังฝันเห็นพวกเขา ร่างหมอผียืนอยู่หน้าประตู และผู้ป่วยเก่าล้อมรอบเรียกร้องให้ช่วย แม้ในเวลากลางวันผมยังเห็นเงาของพวกเขา แววตาที่เต็มไปด้วยความเจ็บปวดและความโหยหา ทำให้ผมรู้ทันที ว่าผมถูกเลือกให้รับผิดชอบบางสิ่ง และไม่มีทางหลีกหนีจากเงาผีหมอจบใหม่ คืนหนึ่งหลังจากที่ผมพยายามหลับตาเพื่อพักผ่อน แต่ความมืดกลับไม่ยอมให้ผมสงบ ผมเห็นเงาร่างหมอผีปรากฏตรงหน้าต่าง สายตาขาวโพลนมองมาที่ผม และผมรู้สึกถึงแรงดึงร่างกายเข้าหาโรงพยาบาลเก่าอีกครั้ง ทันใดนั้นผมยืนอยู่ในทางเดินเก่า แสงไฟกระพริบไม่สม่ำเสมอ ฝาผนังเต็มไปด้วยรอยมือและเลือดแห้ง เสียงหัวใจตัวเองเต้นแรงผสมกับเสียงลมหายใจของผู้ป่วยเก่า ร่างของพวกเขาลอยเหนือพื้นเป็นระยะระยะ บางคนร้องขอบางคนหัวเราะแผ่วๆ แต่สายตาของทุกคนเต็มไปด้วยความเจ็บปวด ผมพยายามวิ่งแต่เท้าติดกับพื้น ร่างหมอผีใกล้เข้ามาทุกวินาที มือยาวๆของเขาเหมือนจะดึงร่างผมเข้าหาโต๊ะผ่าตัด ที่นั่นเต็มไปด้วยเครื่องมือแพทย์เก่า และรอยเลือดสด ร่างผู้ป่วยเก่าลอยอยู่เหนือพื้น และทุกครั้งที่หมอผีกวาดมือพวกเขาก็ขยับตาม ผมทรุดตัวลงกับพื้น แต่ดวงตาผมเห็นภาพผู้ป่วยเก่าเรียงรายบนพื้น พวกเขายื่นมือมาหาผมเหมือนขอความช่วยเหลือ แต่เมื่อพยายามจับมือพวกเขาก็หายไปเหมือนควัน และเสียงหัวเราะของหมอผีเปลี่ยนเป็นเสียงกรีดร้องแหลม ผมรู้สึกเหมือนเวลาและสถานที่ล่องลอย ความมืดและแสงไฟกระพริบสลับกันจนหัวแทบแตก ทันใดนั้นผมเห็นประตูทางออก แต่เมื่อพยายามวิ่งไปมันหายไป ทางเดินยาวไม่มีที่สิ้นสุด ร่างหมอผียืนอยู่ตรงกลาง มือเขาชี้ไปที่บางสิ่ง และผมเห็นภาพซ้ำของโต๊ะผ่าตัด เลือดไหลรินเป็นสายและผู้ป่วยเก่าลอยขึ้นเหนือพื้น เสียงกระซิบดังขึ้นในหัว ช่วยพวกเรา ช่วยพวกเรา ความหนาวเย็นแผ่ซ่านเข้าทุกอนู ผมพยายามขยับตัวแต่ร่างเหมือนติดอยู่กับพื้น ดวงตาของหมอผียังคงจ้องมาที่ผม และร่างผู้ป่วยเก่าล้อมรอบผมเป็นวง ทันใดนั้นผมรู้สึกตัวอยู่บนเตียงในห้องฉุกเฉินอีกครั้ง ร่างสั่นสะท้านเหงื่อเย็นเต็มหลัง แต่รอยมือเปื้อนเลือดยังติดอยู่บนแขนเสื้อ และกลิ่นยาสมุนไพรเก่าก็ยังวงเวียนอยู่รอบตัว ทุกครั้งที่หลับตาผมเห็นหมอผีและผู้ป่วยเก่า รอให้ผมกลับไปช่วย เหมือนว่าผมถูกเลือกให้คงอยู่ระหว่างสองโลก ผมพยายามบอกตัวเองว่าทุกอย่างเป็นเพียงความฝัน แต่ร่างกายยังสั่นสะท้าน สายตายังเห็นเงาเดินผ่านผนัง เสียงหัวเราะเบาๆยังคงแว่วอยู่รอบตัว ผมรู้ว่าคืนนี้คืนต่อต่อไป และทุกครั้งที่ผมปิดตา โรงพยาบาลเก่าในอีสานและผีหมอจบใหม่ จะไม่เคยปล่อยผมไปจากความทรงจำ เช้าวันต่อมาผมตื่นขึ้น พร้อมกับความสงบแปลกๆ แม้ร่างจะสั่นสะท้านจากฝันร้าย แต่ครั้งนี้ไม่มีเสียงหัวเราะหรือเสียงกระซิบ และความมืดไม่ได้เข้ามากลืนผมอีก ผมตัดสินใจกลับไปโรงพยาบาลอีกครั้ง แต่ครั้งนี้ไม่เข้าไปในตัวอาคารเก่า เพียงยืนอยู่ด้านนอกมอง ผนังเก่าผุพังเต็มไปด้วยรอยคราบและเงา แต่ไม่มีร่างหมอผีไม่มีเงาผู้ป่วยลอยอยู่ ผมเดินรอบบริเวณอย่างช้าๆ ลมเย็นพัดผ่านแต่ไม่ถึงกับหนาวเหน็บ เหมือนว่าที่นี่กำลังยอมรับการมาเยือนของผม และสิ่งที่เคยหลอนกลับสงบลง ผมรู้สึกถึงแรงดึงในใจ ราวกับหมอผีและผู้ป่วยเก่ากำลังส่งสัญญาณ บอกให้ผมเรียนรู้และเตือนใจ ว่าชีวิตยังคงเดินต่อแม้บางครั้งต้องเผชิญกับสิ่งเหนือธรรมชาติ หลังจากนั้นผมกลับบ้านด้วยความสงบใจ และครั้งแรกในหลายคืนผมหลับสนิท ความฝันร้ายจางหายไป แต่ในใจยังมีความระลึกถึง โรงพยาบาลเก่าในอีสาน และเรื่องเล่าผีหมอจบใหม่ ที่สอนให้ผมเข้าใจทั้งความตายความเจ็บปวด และความรับผิดชอบที่หมอแต่ละคนต้องเผชิญ แม้จะผ่านมาแล้ว แต่บางครั้งแค่เพียงแว่นตาเงาสะท้อน หรือเสียงลมเบาๆผ่านอาคารเก่า ก็ทำให้ผมรู้ทันที ว่าพวกเขายังอยู่ และคอยเตือนให้ไม่ลืมบทเรียน จากคืนที่ผมเผชิญหน้ากับผีหมอจบใหม่